สวัสดีครับ ผมโด IsMyLife นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการเก็บเลเวลตั้งแต่ หกสิบ ยัน เจ็ดสิบ เลย ก็ขอสรุปการเก็บเลเวลตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่า การเก็บเลเวลเนี่ย ต่อให้เป็นวิธีเร็วที่สุดดีที่สุดแล้วเนี่ย แค่คุณขี้เกียจก็เร็วไม่เท่ากับคนธรรมดาที่แข่งเลเวลหรอกครับ ก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นต่อจากคลิปเดิมก็คือเวลหนึ่งถึงหกสิบ ผมจะไม่พาลงดันนะครับ จะเป็นแค่แนะนำแนะนำดันต่างๆเฉยๆที่มันสำคัญ ก็ทุกครั้งที่มีการอัพ patch เนี่ย สาย Cleric กับ Paladin เนี่ย หรือว่าที่เราบ้านๆเราเรียกกันว่าพาเนี่ย จะไม่มีตีลง อันนี้ก็ขอให้คนที่เวลที่สร้างตีเวลนะ ก็ช่วยรับพระพาราลงกันด้วยนะ เป็นการช่วยเหลือกัน เพราะว่าเวลาลงเนสเนี่ย สายสายนี้สายพวกนี้เนี่ยสำคัญต่อพวกเรามากนะฮะ ก็วันนี้พาสองสาวมาด้วยนะ คือเค้กจังกับแคจัง แล้วก็พีคคนหนึ่ง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อาเค้กคนไหนเอ่ย
สวัสดีจ้า
อ่าฮะแล้วแคจัง
สวัสดีค่ะ
แล้วพีคเหมือนเดิม เปลี่ยนสีผมเล็กน้อย
นี่จ้ะ
ก็
เข้ามาเป็นคู่จ้ะ
แหมเริ่มการเก็บเลเวลเนี่ย ตอนช่วง หกสิบถึงเจ็ดสิบ เนี่ย เราก็ควรจะเตรียมการเก็บเลเวลเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ เตรียมการที่จะช่วยให้เราเวลง่ายขึ้น ก็อย่างแรกที่เราควรจะเตรียมการเลยคือ Combine Skill Combine Skill คืออะไรพีค
Combine Skill คือ skill ที่ได้รับอัตโนมัติเมื่อเลเวลของตัวละครทั้งหมดที่เราสร้างใน ไอ ดี เดียวมารวมกัน เปิดกด K แล้วไปที่ Combine Skill แล้วคลิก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 ใส่เลย
ตรงนี้นะ Combine Skill เรามาดูได้นะว่า อ่า เลเวลตัวละครใน ไอ ดี เราเนี่ย ใช้ Combine Skill อันไหนได้บ้าง ก็มาดูตรงนี้ได้เลย นี่ มาศึกษาศึกษาเองได้นะ มันง่ายอยู่แล้ว Combine Skill ใช้อันนี้นะ State อี เอ็กซ์ พี อันนี้ ในการเวลนะ ช่วยเราได้มากเลย ก็ถัดไปจะเป็น อี เอ็กซ์ พี Guild อี เอ็กซ์ พี Guild เนี่ย มันอยู่ที่ว่า Guild ของคุณเนี่ย ได้ซื้อ Guild อี เอ็กซ์ พี มาหรือเปล่า ต้องเสียเงินด้วยนะ เพราะว่า buff buff พวกนี้เป็นรายเดือน แล้วก็ถัดไปคือชุดกิล ชุดกิลเนี่ยสามารถกด G แล้วไปที่ Guild Reward แล้วไปที่ item ได้นะ Guild item อันนี้ แล้วมาดูว่าชุดกิล เราสามารถซื้ออะไรได้บ้าง ก็ถ้ากิลเวลสูงเนี่ย เราก็สามารถซื้อได้หมดเลย ก็จ่ายตังค์นะ ซื้อมาทำให้เราเวลง่ายขึ้นเยอะ เพราะมีโบนัสเซตในโบนัสเซต เพิ่ม อี พี ในการเวลอยู่ ก็ถ้ากิลเวลเวลน้อยๆก็ไม่สามารถซื้อได้นะ เพราะว่าเวลไม่ถึงก็ซื้อไม่ได้ ก็ การช่วยเก็บเลเวลก็มีประมาณนี้นะ เราจะไปเริ่มกันดีกว่าว่าเก็บเลเวลช่วงเวลหกสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ยมันเป็นไงบ้าง เอา peak ก่อนดีกว่าว่าช่วง peak เวลเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็ เอ่อ ทรหดฮะ
<laughs>
เพราะแข่งกับคนคนที่เหลือในกิลด์เพราะว่า เอ่อกิจกรรมอะนะ <laughs> สามคนในกิลด์
ผม <laughs> มันมีกิจกรรม
อืม
ของทาง เกมด้วย แล้วก็กิจกรรมหนุกๆในกิลด์อันนี้ก็ขอผ่านไปแล้วกันนะ
ใช่
ก็เค้กแล้วเค้กล่ะเป็นไงบ้าง
อืม
การเวล
ก็อย่างหนูนี่ไม่มีไม่มี quest ในเมือง ก็จะไปลงที่ไปลงที่โลตัสไปรับ quest จากโลตัสแล้วไปลงด้วงดันด้วง ให้เวลถึงหกสิบห้า หกสิบห้าแล้วค่อยมาเมืองมาลงโกลเด้นจะแล้วก็รายวันจะง่ายกว่า สำหรับคนไม่มี quest นะ แค่นี้ค่ะ
อ๋อ แล้วแค่จังล่ะ เป็นไงบ้างการเวล
ครับ เรารับรายวันจากตีแห่แหละแล้วก็ไปลงห้าดันเอลรัวๆอืมบางคนก็ลงแบบลงโกลเด้นอย่างเดียวก็ได้เพราะว่าโกลเด้นน่าจะเร็วสุดมั้งขึ้นทีละสามสี่เปอร์รวม quest board ครับ
โอเค งั้นก็จะเริ่มเข้าเนื้อหาหลักเลยล่ะ อ่ะอย่างแรกที่ สำอ่าสำคัญที่สุดคือ quest หลักและ quest ย่อย อันนี้จะเหมือนตั้งแต่เวลหนึ่งถึงหกสิบเลย ก็ถ้ามี quest เราจะเวลกันง่ายมาก ถ้าคนที่เวลหกสิบแล้วเนี่ย ยังมี quest เหลือๆในเวลห้าสิบหกสิบอยู่เนี่ย รวบรวม quest มาหมดเลย รับ quest มาให้หมด แล้วก็ลุยเลย เราจะเวลสบายง่ายๆเลย สมมุติว่าถ้า quest หลัก ไม่ถึงเนี่ย ก็สูตร quest หลักเวลน้อยเกินไปเนี่ยก็ไม่ต้องไปดันก็ได้ อาจจะเสียเวลา ถ้ารีบเวลเทียบรีบเวลนะ ถ้าไม่รีบเวลก็ไปดัน quest หลักก็ได้ ก็ quest ถือว่าสำคัญมากในการเวล คุ้มจริงๆ แล้วก็ต่อไปคือสำหรับดันสำหรับเวลนะ ดันแรกที่จะแนะนำคือด้วง เป็นยังไงนะเค้กด้วงเนี่ย
ด้วงอ๋อด้วงจะเป็นแบบ
อ่ะฮะ
ไอ้พวกแบบดันหกสิบเก่าของเราอะที่เคยลง
มันจะเป็นดันดันตอนเราเวลจากห้าสิบไปหกสิบเป็นดันแรกเลยที่แบบว่า ไวสำหรับคนไม่ค่อยมีของ
อ่า คือด้วงเนี่ยจะอยู่ warp ล่างในเมืองตรงนี้นะอ่ามันคือดันช่วงเลเวลห้าสิบถึงหกสิบใช่
ใช่
เราไปดูกันว่ามันหน้าตาเป็นไง อันนี้สำหรับคนที่ อ่าเพิ่งเวลหกสิบใหม่ๆแล้วไม่มี quest เหลือหรือว่า
มันก็ของไม่ดีแบบของไม่ถึงพออะไรเงี้ยอืม
อ่า ใช่ ของแบบของยังไม่ดีมาก อาจจะเป็นใส่แค่ของ
มาอันนี้ก็จะชิลหน่อย
ของส้มหรือของฟ้า ใช่
อ๋อมันดีอีกอย่างหนึ่งคือไอ้นี่ด้วยนะแบบว่าเราก็จะลงอาบีได้ใช่ไหมมันก็จะมีแบบกระต่ายทองเงี้ยลุ้นเพจเอาไปขายได้
ก็ดันด้วงถือว่าลงแล้ว สบายสบายเลยลงคนเดียวได้ง่ายๆ เพราะมี quest ป้ายหน้าดันด้วย ก็เลยทำให้เราเวล ชิวๆไป เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าดันด้วงดันไหน
ค้างอีกแล้วอ่ะ
นะ โหลดนานนิดนึง ก็ ดันดันด้วงเนี่ย ถ้าเรายังมี quest อยู่ที่เมืองโลตัส หรือว่าเมือง อ่า quest ของเมืองเซนเนี่ย เหลือนิดๆหน่อยๆเนี่ย เราก็สามารถจะ รับมาลงได้หมดเลยนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นดันด้วงก็ได้ ขอเป็นดันที่อยู่ในโซนนี้ ก็ยังได้เวลเหมือนกัน ได้เวลเยอะด้วยล่ะ ไปเราจะดูกันว่าดันด้วงที่นิยมลงเป็นไง รับ quest รับ quest ป้ายหน้าดันได้เลยนะ ว่าจะชอบดันไหน อันนั้นด้วงคือดันแรกอันแรก มาดูกันว่าหน้าตาเป็นไง ใครที่เวลมาเรื่อยๆเนี่ย ช่วง ห้าสิบถึงหกสิบ เนี่ย จะคุ้นเคยกับดันพวกนี้ดี ดันพวกนี้นะ แต่ที่แนะนำดันด้วงเนี่ย เพราะว่าเป็น เร็วสุดแล้ว ในช่วงเวล ในช่วงแรกนะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เนี่ย ถ้าไม่มีที่ไหนเวลเนี่ย มาเวลที่นี่ ได้สบายๆเลย ถ้าของดีหน่อยก็ Abyss เลย รับ quest มา Abyss แล้วก็ ถ้าสำหรับคนที่ ไม่ค่อย ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ลง Master หรือ Hard ก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะ นี่คือดันด้วง แล้วก็ ดันในโซนนี้เนี่ยก็สามารถลงได้นะ ลงเวลได้ ก็ถือว่ายังคุ้มอยู่ ก็เราจะไปดูกันว่าหลังจาก ที่เราเวลประมาณหก หกสี่ หกสาม หกสี่ เนี่ย เราจะไปไหนกันต่อ ไป หรือว่าจะ ไปดันเอลเลยก็ได้นะ ที่เราจะพาไปอยู่คือดันเอล คือดันเวลหกสิบถึงเจ็ดสิบ ถ้าของดีมากๆเนี่ย ไม่ต้องมาดันด้วงก็ได้ จะไปลุยโกลเด้นใน เมืองเอลได้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่ามันเป็นยังไง ไป ก็ดันน่าจะอยู่ทางนี้ทางขวาของแบบตรงนี้เลย เราก็วาร์ปไปได้ นี่นะ ตรงนี้ ในแนวหนึ่งเนี่ย ถ้าเราย้ายไปแนวหนึ่งเนี่ย ก็จะมีปาร์ตี้รับ รับคนเนี่ยเข้าไปเวลด้วยกัน เข้าไปทำรายวัน ซึ่งรายวันจะเป็นของดันนี้ทั้งหมดคือรายวัน ห้าดัน เราสามารถรับได้จากลุงตีบวกเช่นเคย
ไม่ตีแหก
<laughs> เรียกตีแหกแล้วกัน
ตีไม่ติด
อันนี้นะ
ไม่
เรารับได้เลย
ตีแหกโอ้ยรอด้วย
มันจะแยกนะ ช่วงแรกจะเป็น หกสิบถึงหกห้านะ จะเป็นรายวัน ห้าดัน แล้วเวลาเวลหกขึ้นหกหกปุ๊บเนี่ย จะมีรายวันห้าดัน เป็นดันเดิม แต่ว่าจะมี quest เพิ่มขึ้นมาอีก ให้เราได้ไปทำกันได้มากขึ้น แล้วก็อาบังเหมือนเดิม รับรายวันจากอาบังไปลงได้เหมือนกัน มาดูกันเลยว่าดันหน้าตาเป็นไงในดันนี้เนี่ย ถ้ามี ถ้าใครทำ quest หลักตามมาด้วยเนี่ย ก็จะดีมากเลยนะ เพราะว่า quest หลักบาง quest เนี่ย ให้ อี พี ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยล่ะดันนี้จะเป็นดันสำหรับเวล หกสิบถึงเจ็ดสิบ ซึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่ๆในเซิร์ฟไทยนะ สวยสดงดงามตระการตา <laughs> ไปในนี้เนี่ยก็สามารถรับ quest ได้นะ จะมีถ้าใคร ถ้าใครไปถึงเนี่ยก็จะมี quest quest ย่อยให้ทำในนี้ สักเวลสักอย่างสองอย่าง ในนี้ก็สามารถ warp ได้เหมือนกันไปในที่นี่เนี่ยมันเจ๋งตรงที่ว่ามี เอ็น พี ซี ข้างในดัน เราสามารถขายของกับคนนี้ได้เลย ซื้อขายเทมได้ นี่ ซ่อมได้เหมือนกัน ไป เรามาดูดันกันว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งป้ายก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะ เรารับ quest ป้ายได้เหมือนเดิมเลย ไป อันนี้คือรายวันห้าดันนะ จะมีสามดันตรงนี้ แล้วก็อีกสองดันอยู่ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวจะไปให้ดู ซึ่งดันที่ฮิตและนิยมที่สุดคือ Golden คือดันนี้นะ ดันแรก นี่อันนี้เลย ถ้าเกิดเรามีของดีหน่อยเนี่ย เราสามารถลง hard คนเดียว เพื่อเก็บ อี พี ได้สบายมาก เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เราสามารถลง hard เนี่ยรัวๆ จนยันเวล เจ็ดสิบ เลยก็ได้ เพราะมีคนในเซิร์ฟทำเหมือนกัน แต่ถ้าของไม่ดีหรือว่าเป็นสายของพาร์คิลิอะไรพวกนี้เนี่ย จะลงลำบากมาก ก็ต้องหาตี้เอา ส่วนรายวันเนี่ย บางทีก็ควรจะรับคนในปาร์ตี้มาด้วยลง master อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ชอบเลย อันนี้ก็ แล้วแต่เลยนะว่าจะชอบสไตล์แบบไหน การลงเนี่ย ถ้าเรารับ quest ป้ายหน้าดันด้วยเนี่ย แล้วลงไปด้วยเนี่ย แล้วก็ได้ประมาณรอบละ กี่เปอร์เซ็นต์นะพีคห้าป่ะ
ถ้าเวลจากหกหกสิบ
เอ่อ สี่ถึงห้าฮะ
หกสิบมาหกสิบห้าจะได้ประมาณเวลละห้าเปอร์รอบละห้าเปอร์
อ๋อ
รวมชุดกิลนะห้าเปอร์กว่า
รอบละห้า
ใช่
แต่ถ้าห้าหกหกสิบห้าขึ้นจะได้สี่เปอร์กว่า
อืมแล้วมันก็จะน้อยลงเรื่อย
ถ้าเรายังไม่เวลตาม เจ็ดสิบ เนี่ย เราลงได้แค่ master อันนี้ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะ ก็รายวันห้าดันเนี่ย มีประมาณเท่านี้แหละ นี่ ที่นิยมลงที่สุดก็คือ Golden รันแรกในฝั่งนู้นนะ ก็โดยสรุปโดยรวมเนี่ย เลเวล หกสิบถึงเจ็ดสิบ เนี่ย จะมี quest ย่อยให้เราทำน้อยมาก เอาจะเวลลำบากมากต่างลิบลับกับตอน ห้าสิบถึงหกสิบ เลย ซึ่งก็ต้องใช้ความขยันซะส่วนใหญ่ แก่ลงดันขยันหาตี้ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ ก็นอกเหนือจากที่ผมได้อธิบายการเวลตั้งแต่ข้างต้นนะ ก็จะมีอย่างหนึ่งที่ใน patch หกสิบถึงเจ็ดสิบ เข้ามาเนี่ย ก็คือ quest หลัก quest หลักเนี่ย เวลาเราทำถึงหกสิบ เนี่ย ปุ๊บเนี่ย เราทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ย quest ย่อยจะผุดขึ้นมานะ คือเราทำ quest หลักผ่านไปปุ๊บเนี่ย quest ย่อย หกสิบ up เนี่ย จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งมันจะไม่โผล่มาทีเดียวให้เราทำเหมือนที่ผ่านๆมา ต้องทำ quest หลักไปก่อนด้วย อันนี้เป็นความพิเศษของ quest หลักใน patch นี้นะ ก็สำหรับคนที่ quest หลักน้อย ก็คือเวลน้อยๆเนี่ย หรือว่าไม่ได้ปั่น quest หลักขึ้นมาเนี่ย ก็ใช้ทีเวลแบบธรรมดาธรรมดาก็ได้นะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูกันตั้งแต่คลิปต้นคลิปยันท้ายคลิปเลย ก็ขอบคุณมากครับ